สำบายดีจ้า มาแล้วยายทิพย์เหมือนเก่าเหมือนเดิม วันนี้ยายทิพย์ได้ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานมาจ้า แกงเขียวหวานหอมหอม แกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือจ้า ขนมจีนเหนียวนุ่ม ทุกคน มีใครอยากทานกับยายทิพย์ไหมเนาะ จากขนมจีนเหนียวเหนียวนุ่มๆ ขนมจีนแกงเขียวหวานจ้า รสชาติอร่อยมากเลย บางคนก็ชอบทานกับแกงเขียวหวาน บางคนก็ชอบเอาแกงเขียวหวานทานกับข้าวจ้า บางคนก็ชอบเอามาทานกับขนมจีน ยายทิพย์ก็เอามาทานกับขนมจีนจ้า ยายทิพย์ก็ชอบทานเหมือนกัน กับน้ำยากะทิ น้ำยาป่า ยายทิพย์ก็ชอบทานจ้า อร่อยอร่อยจ้า ใครชอบขนมจีน เชิญมาชิมกับยายทิพย์ได้นะคะทุกคน แซ่บๆ จ้า อยากกินรสจัด อยากกินพริกป่นพริกผงก็เพิ่มลงไปอีก เพิ่มพริกน้ำปลาลงไป ถ้าใครชอบรสจัดๆ นะคะ แกงเขียวหวานเขาก็เข้มข้นอร่อยอยู่แล้ว มาจ้ามา มาทานขนมจีนน้ำยากับยายทิพย์จ้า อยากกินพริกก็ใส่ลูกโดดลงไปค่ะทุกคน แซ่บจ้าทุกคน พี่น้อง ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานจ้า ขนมจีนเหนียวๆ อร่อยๆ ค่ะ ทานน้ำยากะทิไม่ต้องมีผักแหนมนะคะ ถ้าทานน้ำยาป่า ยายทิพย์ค่อยชอบเอาผักแหนมจ้า มาเด้อพี่น้องทุกคน ไผอยากนำยายทิพย์ก็ได้ มาจ้า มากินนำกันพี่น้อง ไปแล้วจ้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ ขอบคุณมากๆ จ้า ที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ